ได้เวลามามันระทึกใจกับเด็ดมวยเดือดวันนี้
Thailand. Our first fighter is from the blue corner,
ครับคู่ มันๆคู่เดือดๆครับกลางดึกของคืนวันอังคาร
25 years of age, 181 centimeters tall, with a record of 36 fights,
ไปชมคู่แรก กันได้เลยครับ ฟาดปากกันในพิกัด 67 กิโลกรัม
28 wins. Please put your hands together for Mahdi Lali Dastjerdi from Iran.
จอมตะลุยจากแดนเปอร์เซียประเทศอิหร่านครับมาดี้ลาลิดาเชอร์ดี
นักมวยวัย 25 ปีครับ จากประเทศอิหร่านคนนี้ชกมาแล้ว 36 ไฟต์นี่คือมาดีลาลีดัสเจอร์ดี
วัยเบญจเพส 25 ปีครับสูง 181 เซนติเมตรในทีมงานของ K1 มวยไทยยิม
และคู่ชกของเขามุมแดงจากอุบลราชธานีประเทศไทยครับ อายุเพียง 24 ปีครับ สูง 183 เซนติเมตรครับ นักมวยคนนี้ชกมาแล้วถึง 62 ไฟต์ชนะ 40 และเสมอ 2 ไฟต์ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทวัฒน์ราชันมวยไทย from Thailand. 24 years of age, standing 183 centimeters tall, วิทวัฒน์
หนุ่มจากจังหวัดอุบลราชธานีครับวิทวัฒน์ ราชันมวยไทย
ราชันมวยไทย
วัย 24 ปีครับ 183 ครับ
และกรรมการของคู่นี้ครับ ขอเชิญคุณธนพัฒน์เสือแก้ว
หน้าที่ของอาจารย์ธนพัฒน์เสือแก้วครับจากนครสวรรค์นะครับรายนี้ กรรมการยอดเยี่ยมคนล่าสุดเลยครับ ของการกีฬาแห่งประเทศไทย ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับคู่นี้ทะลุ180 ทั้งคู่ครับ เรา183ครับคู่ต่อกรแค่181ห่างกัน1ปีครับ ยาวแล้วจะมีประโยชน์หรือเปล่าครับคุณมารุตโอ้ย
ฟันแต่วันเลยครับมาดี้ดูครับแม่เป็นขุนศอกจากอิหร่านเลยครับ
อย่ามัวแต่ง้างนะครับ
วิทยวัฒน์คนนี้ไม่ใช่พิธีกรไม่ใช่ดาราครับเป็นนักมวยครับมาดูฝีมือของเขากัน
รูปร่างโครงสร้างหุ่นม้าเทศทั้งคู่ครับอย่างที่เขาว่าครับ สูงยาวเข่าดี ดูเชือกเส้นที่4เส้นบนนะครับ แค่ราวนมราวหน้าอกครับ เชือกนี้นับจากล่างมาจากล่างเป็น1นะครับ1 2 3 4ครับ ถ้าจากเส้นบนสุดก็เรียงมา4 3 2 1ครับ
น่าจะได้ชมการดวลเข่ากันเยอะเลยครับดูจากรูปร่างโอ้โหแต่ว่าหมัดก็ใช้ย่อยครับมาดี้ วิทยวัฒน์เริ่มจะสวนด้วยเข่า โอ้โหหลุดไปครับเจอแข้งขวาวิทยวัฒน์ของจริงต้องแบบนี้ครับ โอ้หวดเข้าไปครับบริเวณสีข้างลำตัว
โอ้ยหมุนเลยครับแม่อ้าวเจอแข้งแล้ว เล่นท่ายากซะแล้วครับ มาดี้ พร้อมใส่พร้อมเสิร์ฟพร้อมใส่พร้อมเสิร์ฟครับ
ตบฮุกขวาไปครับ หลังจากใส่กันมาหนักๆครับเริ่มจะจ้องตากันแล้วครับ หมัดยังไม่ถึงครับมาดี้ รวบไว้ตีโอ้โหเข้าทางครับเข้าทางเข่าของวิทวัฒน์นะครับ ยังไงครับเจอเข่าไปเยอะๆ ขยับเข้ามาเจอศอกอีกโอ้โห แม่จังหวะเริ่มจะหลุดเริ่มจะรวมแล้วครับลูกนี้ครับศอกบลูทูธครับหัวขมำไป
มีส่งยิ้มเล็กน้อยครับเอาละครับ แม่เติมกล้ามเนื้ออีกสักนิดหนึ่งครับแจ๋วเลยครับคุณอย่างนี้ ไว้รองรับชาวต่างชาตินะครับ วัยเพียง24เอา ค้ำยันไว้ขวางไว้เกร็งไว้เสียบล่างยัดไส้ วางแข้ง ต้องมีสเต็ปครับ
โอ
มาเป็นสูตรแม่แทง้ไม่โดนครับ ต้องฉายเป็นชุดแบบนี้แหละครับทีเดียวนี่เอาไม่อยู่ครับ
เครื่องร้อนตั้งแต่ยกแรกเลยครับวิทวัฒน์อ้าวระวังครับหมัดซ้ายตัดลำตัวอ้าวศอกมาอีก แฮ่ เริ่มจะมีฮึดมาแล้วครับหมดยกแรก เล่นกันเจ็บๆเลยครับตั้งแต่ยกแรกครับคู่นี้ ไปดูไฮไลท์กันครับหมัดหมัดขวาโดนเต็มๆเลยครับ ลูกนี้หลุดครับเจอไปครับบริเวณพับนอก นี่ครับเสียหลักแล้วก็จู่โจมเข้าหาทันทีครับวิทวัฒน์ โอ้ยห่างเป็นวาครับลูกนี้หมุน หมัดกลับหลังครับ ลุยต่อยก2ครับเด็ดมวยเดือดครับมันระทึกใจครับตั้งแต่คู่แรกเลยวันนี้ อยู่กันยาวๆครับช่อง8กดเลข27 King of Fighting Sport ครับ โอ้โหคิดจะมาปล้ำเขาคิดถูกหรือเปล่าครับมาดี้
ก็ต้องลุยครับหลายๆอย่างครับ วิทยวัฒน์เองก็ต้องเปิดเกมเยอะๆครับเดินชนก็จริง จะหวังจะตีเข่าด้วยแม่เขายังสดชื่นอยู่นะครับ ครับนวดด้วยซ้าย ต้องเสียบให้แรงให้เร็วครับ สังเวียนนี้ไม่มีลูกแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ ประเภทให้คลึงให้บิดหาเหลี่ยมนี่ไม่ได้ครับตัดซ้าย ขีบแล้ว ดูแรงสะบัดครับน่ากลัวนะครับ
เบามาเบาไปแรงมาแรงไปเลยครับคู่นี้ แหมมีเลือดหรือเปล่าครับบริเวณขมับซ้ายของวิทวัฒน์นั่นแหละครับ อาจารย์ธนพัฒน์ต้องเบรกครับแล้วก็ให้พี่หมอมาดู โอ้โหโอ้ยน่าจะเป็นบริเวณคิ้วครับ โอ้โหดูเลยโอ้โห
ยังโชคดีนะครับยังโชคดีไม่โดนจุดบริเวณเป็นเส้นเลือดใหญ่ๆนะครับ หางคิ้ว ก็เป็น โหนกเป็นฐานกระดูกอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับครับต้องขยี้แล้วครับมัวแต่เล็งอย่างนี้แหละครับ งานมันจะเข้าครับ
แม่มันจะทำให้เกมเปลี่ยนหรือเปล่าครับแผลแตกของวิทวัฒน์ แม่แต่แตกแล้วไม่ถอยครับเอาจิ้มหมัดขวาไปครับต้องถอยกรูดๆเลยครับมาดี้ โอ้ต้องกอดเลย กลับกลายเป็นฝ่ายแตกเดินลุยเดินขยี้เลยครับ
เกมเปิดแล้วครับต้องเปิดแล้วครับ อ้าวหมุนอีกแล้ว ขวาโอ้ย
โอ้โห เต็มแรงเต็มใบครับแข้งขวาลูกนี้
ซัดเต็มวงแข้งเลยนะครับ เอาครับเริ่มมาครับความมั่นใจต้องพกมาด้วยนะครับ นอกจากพกสตังค์แล้วต้องพกความมั่นใจมาด้วยครับชกมวย อย่าเกินเกินขาดขาดครับตัดสินใจให้แน่วแน่ครับ จะลุยก็ต้องลุย ลุยแล้วก็ต้องมีลูกนำครับไม่มีลูกนำนี่ไม่ได้ครับปากโอ้ย แหมดูเสียงเชียร์ครับ
แม่มวยมันสนุกครับจะให้นั่งเชียร์เงียบๆก็กระไรอยู่ครับ ลุกขึ้นมาบิดลุกขึ้นมาไซได้ครับ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับมันๆแบบนี้ครับ ต้องขออภัยนะครับที่เสียงมันดังครับในช่วง5 ทุ่มเศษๆมวยมันๆแบบนี้อ้าวแม่ทีบ วิทจะร่วงครับ
แม่ต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับ มาให้เสมอต้นเสมอปลายเหมือนสายน้ำครับ
โอ้โห
เหมือนสายน้ำอย่ามาแล้วหยุดอย่ามาแล้วหยุด ไหลไปไหลไป ไหลไหลไหลไปอ้าวไม่รู้ใครไหลใครครับใครไหลใครใครไหลใคร โอ้ยโดนเยอะครับโดนเยอะนะครับวิทยวัฒน์
ยังไงครับโอ้โหเริ่มจะยืนตัวแข็งครับเจอเข่าของมาดี้มอง้พื้นเวทีแล้วครับ
โอ หาอะไรครับ
นิ่งครับนิ่งนี่หมดแรงหรือว่ายืนขู่ครับวิทวัฒน์หมดยกที่2
โอ้
โอ้โหมันระทึกใจจริงๆครับทั้งเลือดกำเดาทั้งเลือดที่บาดแผลตอนนี้โอ้โหไหลมารวมกันแล้วครับไปดูภาพช้าครับ นี่ครับโอ้โหได้หมัดขวาไปนะครับทำเอาทางด้านของมาดี้นี่สะอึกไปเหมือนกันครับ ลูกนี้ครับเวียงมากลับหลังโดนซอกคอ โอ้โหศอก แม่ฟันเขาแต่เราแตกครับ นี่ครับโอ้โหเข่าบินตีครับวิทวัสก็เด้งสู้ แข็งแกร่งแข็งแรงทั้งคู่ครับคู่นี้
ดูยกนี้นะครับ ความชัดเจนอยู่ที่ไหนครับการเดินเปิดเกม ต้องเร็วต้องแรงต้องทีครับ ลูดมาจะแม่จะหักศอก
สงครามวงในล้วนๆนะครับคู่นี้ โอ้โห หวดไปที่พับนอกก่อน มีตัวนำครับวิทวัสก่อนที่จะเข้าไปควบตีได้ไหมแหมยังยึกยักยึกยักครับ มาดี้ก็ป้องกันตัวสุดฤทธิ์เลยครับ ถีบยันไว้ไม่ยอมให้เข้ามาครับ อย่ามีแต่รอยยิ้มต้องมีอาวุธด้วยนะครับวิทวัส ขยับไปแม่จะฟันครับมาดี้ชิงฟันก่อน รวบมาตี
ต้องควบต้องเร็วกว่านี้ครับต้องรุกให้หนักกว่าเดิมครับ เดินช้าเนี่ยเข้าไปกดแล้วทำอะไรไม่ได้นะครับดูครับ เพราะว่าไม่มีลูกนำอย่างอื่นนะครับ
แม่แกแต่งองค์ทรงเครื่องนานครับวิทวัส หล่อๆสวยๆแล้วครับโอ้โหฟันศอกซ้ายลูกนี้เต็มใบครับ โดนหมัดขวาคืน รวบมาโน้มมาตีครับ แม่ก็ได้แค่ครั้งเดียวครับในขณะที่มาดี้นี่ก็ลูกจุกจิกเยอะครับ
มาดูด้านล่างครับทีมงานโบกให้เดินโบกให้ลุย แม่สังเวียนนี้อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับ ไม่มีเกมการพนันครับ ว่ากันด้วยทักษะศาสตรามวยไทย อาวุธล้วนๆ
เจาะไปพับนอกครับ ยังเดินไม่หยุดครับวิทวัสต้องเดินแบบนี้ครับเดินไปแล้วต้องมีอาวุธด้วยครับ เข้าไปแต่งตัวนานนี่โอ้โหมันเสียเวลาครับ หมัดอัปเปอร์คัตไม่โดน เริ่มจะหยุดแล้วครับเริ่มจะหยุดแล้วมาดี้ก็เหนื่อยครับ ดูครับอ้าปากหวอหวอหวอ
โยนเข่าลอยสวยครับหนุมานข้ามลงกานะครับลูกนี้สวยงามมากครับ โอ้ยเป่าปากเหมือนกันครับมาดี้เอาแล้วครับเข่าสามเหลี่ยมเข่าสามเหลี่ยมจะทำไงตบขวา
แม่กองเชียร์ก็เชียร์สนุกครับโอ้โหรุ่นนี้ กระโจนเข้าไปโดนมาดี้อ้าวปั๊มเข่า
ยกยก
ไม่ยกครับ
ยกแม่ ยกช้านี่ไม่ได้ครับต้องรีบยกครับ มีอีกสักชุดไหมกรรมการเตือนเลยครับ
แม่ walking walking ครับเดินหน่อยเดินหน่อย ไปถอยอย่างเดียวไม่ได้ครับโอ้โหแต่ว่าเลือดของวิทวัส ก็ไหลลงมาเป็นทางแล้วครับแผลแตก โอ้ยบอกแล้วแววมันออกครับอาการของมาดี้หมดแทบจะเกลี้ยงถังเลยครับ
วิทวัฒน์เองก็กัดฟันนะครับโอ้โหคู่นี้ แม่งานดีครับคู่แรกมันระทึกใจครับ เด็ดมวยเดือดดูผลงานของทั้งคู่ครับ ช็อตสวยๆครับ
แม่โดนแข่งก่อนครับก่อนที่จะไปเอาคืนครับ โอ้โหหมัดขวาลูกนี้เต็มขมับครับแต่ก็ได้คืนทันควันครับ ลูกนี้โชคดีไปติดนวมครับ จากนั้นก็ลุยไล่เข้าไปเลยครับวิทวัฒน์ โอ้โห กระแทกเข่าไปสวยๆครับ
And ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, please put your hands together for our winner from the red corner.
และเป็นวิทวัฒน์ราชันมวยไทยครับวันนี้สวมหัวใจสิงห์ครับไล่บทเอาชนะคะแนนมาดี้ลาลีดัสเจอดี้จากอิหร่านไปได้ครับ